ครับ สวัสดีครับ ครับ คลิปนี้ผมจะทำผัดแขนงกะหล่ำปลีนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีแขนงกะหล่ำปลีนะครับ ที่กะหล่ำปลีที่เขาตัดออกไปแล้วนะครับ ก็จะมีแขนงออกมานะครับ แล้วก็ไปตัดออกมา มาผัดนะครับ ส่วนประกอบก็มีดังนี้นะครับ ก็มีแขนงอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีมะเขือเทศนะครับ อันนี้เป็นหมูหมักนะครับ ที่ผมหมักไว้ในตู้เย็นนะครับ มีคลิปสอนอยู่ในช่องของผมนะครับ เราจะมีผงปรุงรสครับ ซอสหอยนางรมครับ กระเทียมครับ กะปิครับ ซอสปรุงรสครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ มีพริกสดนะครับ ก็จะมีน้ำตาลทรายนิดหนึ่งครับ ปรุงให้รสกลมกล่อมนะครับ ไม่ได้ทำให้หวานนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะครับ แขนงกะหล่ำปลีนะครับ แล้วก็มาตัดเอาตรงนี้ออกครับ เช็คดูว่ามีเป็นอะไรอยู่บ้างนะครับ มีหนอนไหมครับ ก็ดูก่อนครับ ดูใบที่ไม่ค่อยสวยครับ อ๋อครับ ผ่าครึ่งครับ เดี๋ยวไปล้างกันครับท่านผู้ชม มะเขือเทศก็ผมก็จะมาหั่นเป็นชิ้นครับ เป็นซีก เป็นซีกๆ ครับ ครับ นี้ผมจะเอาพริกมาโขลกกันนะครับ มาตำกันนะครับ ใส่กระเทียมครับ ใส่กะปิครับ โอเค เปิดแก๊สแล้วครับ กระทะแบบนี้มันจะร้อนเร็วนะครับท่านผู้ชม ก็ใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่พริกครับ ผมจะใส่หมูหมักลงไปครับ ผัดหมูให้สุกก่อนนะครับ ก้นหม้อมันจะไหม้ครับ อันนี้ขนาดเอาไฟอ่อนสุดแล้วนะครับ ผมจะเหยาะน้ำนิดหนึ่งครับ ไฟแรงขึ้นหน่อยครับ ผมจะใส่ผักไปครับ เร่งไฟขึ้นครับ ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสครับ ซอสหอยนางรมครับ ใส่มะเขือเทศครับ ใส่น้ำตาลครับ ค่อยๆ ใส่นะครับ ใส่ผงปรุงรสครับ ชิมดูครับท่านผู้ชม โอเคแล้วครับ รสชาติ พอแล้วครับ ครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับผัดแขนงกะหล่ำปลีนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ แขนงกะหล่ำปลีเอามาจากไหนนะครับ ก็มาจากต้นกะหล่ำปลีที่ถูกตัดเอาหัวไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือต้นหรือว่ารากของมันอยู่ที่คาที่แปลงนะครับ ทีนี้เอาทิ้งไว้นานๆ เดี๋ยวก็มีแขนงเกิดขึ้นมานะครับ ก็เราก็ไปเด็ดออกมานะครับ แล้วก็มาทำความสะอาด เอามาผัดครับ รสชาติอร่อยมากครับ เอาลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชม เมนูราคาถูกๆ ไม่ค่อยมีรายจ่ายอะไรนะครับ ถ้าเราปลูกทิ้งไว้แล้วก็เอามาทำได้ครับ ครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์นะครับ ผมก็จะนำเสนอเมนูอาหารพื้นบ้านต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้ลองทำตามดูนะครับ แล้วก็เอาไปชมกันเล่นๆ นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าเอามาทำเป็นอาหารครับ ลองไปทำดูครับท่านผู้ชม อร่อยๆ นะครับ มาครับท่านผู้ชม มากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้จะกินผัดแขนงกะหล่ำปลีอร่อยๆ นะครับ อร่อยมากครับท่านผู้ชม ครับ ลองไปทำตามดูนะครับท่านผู้ชม อร่อยครับ ผัดแขนงกะหล่ำปลีนะครับ ลองไปทำดูครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ